คอนโดมือสอง ถ้ารู้จักช่องทางที่ใช่ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายกว่าที่คิดค่ะ หนึ่งในช่องทางที่หลายคนอาจยังไม่รู้จัก คือทรัพย์จากบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท SAM หรือบสส วันนี้เราจะพามาชมคอนโดทำเลดีใจกลางสุขุมวิท ราคาต่อตารางเมตรณตอนนี้ประมาณ หกหมื่น บาท ติดทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์และใกล้ BTS อ่อนนุชเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร กับโครงการ เดอะวอเตอร์ฟอร์ด สุขุมวิท ห้าสิบทับสาม คอนโดสไตล์รีสอร์ทที่มีทั้งความร่มรื่น ความส่วนตัว และราคาน่าสนใจสุดๆจาก SAM ค่ะ คอนโดนี้ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบทับสาม เดินทางสะดวกมาก ไม่ว่าจะเข้าเมืองไปสยามหรือออกนอกเมืองก็ง่ายสุดๆ ที่นี่เป็นคอนโด low rise สูง แปด ชั้น ห้องที่เราจะพามาดูวันนี้อยู่ชั้น ห้า ตำแหน่งห้องไม่ไกลลิฟต์และหน้าห้องไม่ชนใคร ห้องนี้รหัสทรัพย์ ซี แอล ศูนย์ศูนย์แปดสี่ พื้นที่ ห้าสิบหกจุดหกสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชันห้องเขาออกแบบมาได้ลงตัวมากค่ะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แต่ถ้าอยากได้ สอง ห้องนอนก็สามารถปรับพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นห้องนอนเล็ก หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็เหมาะเลย ภายในห้องเย็นสบายแม้ไม่ได้เปิดแอร์ เพราะระเบียงเราหันไปทางทิศเหนือ Master Bedroom มาพร้อมกับ Walk-in Closet และมีประตู connect กับห้องน้ำ ครัวเป็นแบบครัวเปิดมาพร้อมเคาน์เตอร์ครัว top หินคุณภาพดี ดีไซน์ลงตัวและใช้งานสะดวก โซนห้องนั่งเล่นกว้างโล่ง จะแต่งสไตล์มินิมอลหรือโมเดิร์นก็ได้ตามใจคุณ รอบๆ โครงการมีต้นไม้เยอะมาก บรรยากาศสงบร่มรื่น
มีที่จอดรถ ส่วนกลางก็ครบครัน ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ และห้องซาวน่าสำหรับผ่อนคลายในวันหยุดหรือหลังเลิกงาน
ใครที่ชอบความสะดวกสบายบอกเลยว่าที่นี่เหมาะมาก เพราะทำเลของโครงการตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทที่เชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง ทั้งถนนสุขุมวิท อ่อนนุช เอกมัย พระรามสี่ ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ให้คุณเดินทางเข้าออกเมือง เชื่อมต่อถนนรามอินทรา ถนนพระรามเก้า ถนนรามคำแหงได้อย่างรวดเร็ว ใครกำลังมองหาคอนโดมือสองทำเลดีเดินทางสะดวก อย่ามองข้ามทรัพย์จาก SAM นะคะ เพราะ SAM รวมอสังหาไว้มากกว่า สี่พัน รายการ ไม่ได้มีแค่คอนโดนะคะ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ที่ดินเขาก็มีค่ะ
และตอนนี้ SAM เขามีโปรโมชั่นลดใหญ่ส่งท้ายปี มีทรัพย์ลดราคามากกว่า หกร้อย รายการทั่วประเทศ ลดสูงสุดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เรียกว่าเป็นโปรแรงแห่งปีเลยค่ะ เฉพาะผู้ที่ซื้อภายใน สามสิบ ธันวานี้เท่านั้นนะคะ
รีบไปดูกันได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท SAM ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสี่สี่สาม
เพราะที่นี่รวมอสังหามือสองครบทุกประเภททุกทำเลไว้ที่เดียว หรือถ้าใครอยากมีรายได้เสริมง่ายๆ SAM มีโครงการทรัพย์มือสองต้องบอกต่อ
เพียงแค่แนะนำทรัพย์ของ SAM รับค่าแนะนำสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สาม ล้านบาท
Dya Property บอกเลยค่ะ
ถ้าอยากได้อสังหามือสองบอกเลยทรัพย์มือสองต้อง SAM เท่านั้นค่ะ